Your mom is very strong นะ
Yeah, she's the best, she's the best แม่ผมคือที่สุดในโลก
ใช่ไหม I, I talked to her. พี่ว่าการเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นคนมีชื่อเสียง พี่ว่ามันไม่ได้ง่ายนะ
จริง ๆ แล้วผมที่ยิ้มผมที่บ้าอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีความสุขไง
อืม
แต่ผมแค่ทำบางทีเรางงจริงๆอะพี่ว่าแบบ what what is this
อืม อืม ได้มีโอกาสคุยกับพ่อแม่ไหมว่าไอมีปัญหาตรงนี้
ตั้งแต่เด็กแล้วครับโอ้พี่ผมโดนตอนเด็กๆว่าหาว่าเป็นเกย์ไปซื้อกินเกย์อะไรก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นจนผมแบบโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะพี่
you รู้ไหมว่าแม่ you รักใครที่สุด
I don't know.
you สามคน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา ทุกคนจะได้รับรู้นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับ กดสิ กดนะกดยังอ่ะ กดหน่อย please กดนะครับ วอร์ดไม่มีปัญหาการนอนอีกแล้ว เพราะก่อนนอนฉีด Sleep D สเปรย์หอมก่อนนอน ที่มีส่วนผสมของ Essential Oil นำเข้าเกรดพรีเมียม ปลอดภัยไม่ต้องพึ่งยาให้คุณสัมผัสการพักผ่อนที่เต็มอิ่ม ยกระดับการนอนเหมือนได้นอนในโรงแรม ห้า ดาว หมดห่วงเรื่องการนอน มอบช่วงเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วย Sleep D สนใจสั่งซื้อได้แล้วที่ Line at Wonder Thailand ตอนนี้ you เรียนจบแล้วเนาะ
ครับผม
เรียบร้อย แล้วกลับมาเมืองไทยแล้ว plan ยังไงต่อ
มี plan ไว้นิดหน่อยว่า เออ จะเริ่มเข้าวงการเป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้วอะไรแบบนี้แล้ว
เออ
เริ่มอยากรับงานซีรีส์รับงานหนัง รับงานถี่ขึ้น
มีคนทาบทามมาบ้างไหมอ่ะ
มีบ่อยแล้วครับ แต่เหมือนช่วงนั้นผมติดเรียนด้วยครับ
อืม คิดถึงอังกฤษไหม
Yes so คิดถึงมากเลย
คิดถึงอะไรบ้าง
คิดถึงบรรยากาศที่ชิลเหมือนไม่มีใครมาจัดผมเลยพี่ไม่มีใครมาคุณเป็นมาจากไหนอะไรยังไงคือเขาชอบผมแล้วเราเป็นเพื่อนกันเพราะเรานิสัยเหมือนกันอะไรแบบนี้มากกว่า
เออ เออ แล้วทุกวันนี้คิดว่าคนตัดสินอยู่ว่าอะไร
ก็เยอะอยู่อะพี่
ว่าเช่น
ที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตที่ผมได้อ่านนะครับก็จะว่าว่า
อ่า
โอ้เยอะมากอะ
อะไรที่มันจึกสุด
จึกสุดเหรอเวลาว่าพ่อแม่อะไรแบบนี้ครับ
อืม โยงพ่อแม่เข้ามาด้วย
ใช่ใช่ใช่คือถ้าว่าผมอะโอเค ผม get ผมวัยรุ่นเป็นเด็กแบบ เมื่อก่อนผมก็ทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในวงการ
อืม อืม
เพราะผมก็เกิดมาผมก็กล้องถ่ายเลย ผมก็ไม่รู้ว่าชีวิตจริงกับชีวิตวงการมันต้องแยกยังไงอะไรแบบนี้ครับตอนนั้น
เออ
แต่ตอนนี้ผมก็มาขึ้นดูออกว่ามีเส้นว่าต้องยังไงอะไรอยู่
จริงๆ พี่ว่าการเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นคนมีชื่อเสียง พี่ว่ามันไม่ได้ง่ายนะ มันมันโคตรลำบากเลย แล้วแล้วพี่ว่าการจะโตขึ้นมากว่าจะผ่านยุคเด็กที่ทุกคนก็จ้องมอง ยุควัยรุ่นที่ทำอะไรผิดนิดนึงก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตโมโหลาน หรือแม้กระทั่งคนก็จะเปรียบเทียบว่าจะเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมเหมือนเหมือนโดนเปรียบเทียบโดนจับตามองตลอด you สามารถโตขึ้นมาแล้วมาถึงวันนี้ด้วยอะไร พี่อยากรู้ว่า what what what's the secret อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายังแข็งแกร่งได้
God. For me it's God.
อืม อืม
Yeah, I'm I'm quite religious nowadays.
อืมแปลว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยไม่ค่อยอินเรื่องของศาสนาหรือ spirituality ไม่
ก่อน ครับผมไม่ค่อยได้ศึกษาไม่ค่อยได้ฟังมากเท่าไหร่แต่ก็ไปโบสถ์ไปอะไรครับ แต่เหมือนไม่ได้ไม่ได้อินขนาดนั้น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ผมโอ้เวลาอ่านแล้วมันทำให้ใจมันนิ่งขึ้น
เออ โทษนะคริสต์หรือแคทอลิก
เอ่อคาทอลิกครับตอนแรกคริสเตียนพ่อเป็นคริสแต่ว่าแม่แม่เปลี่ยนเป็นคาทอลิก
เออ โอเคแล้วแล้วถามหน่อยว่าสิ่งที่ได้คืออะไรบ้าง
ครับผม
ที่ที่มันเอามาใช้กับชีวิตเลย
um like more peaceful peace ภาษาไทยเป็น
ความนิ่งสงบ
สงบใช่ครับ
อืมความสงบ
ความสงบใจความไม่ไปเอ้ยฉันต้องแข่งกับคนนี้ฉันต้องอะไรแบบนี้นะ
อืมอาฆาตอาแค้นก็
อยู่คนเดียวแล้วก็
เออ
แบบนี้ครับ
you คอมเมนต์ไปในให้แฟนคลับบอกว่า จริง ๆ ผมพยายาม ผมอาจจะไม่มีความสุขได้ครับ ตอนนี้ผมพยายามให้แฟนคลับดูผมแล้ว happy อันนี้ you หมายความว่าอะไร
เออผมหมายความว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวเลยกับดราม่าคนเขาไปโยงเองผมพูดตอนนี้แต่ว่าเออมันแค่ดัน
อืม อืม
timing แต่ว่าผมอะที่จะพูดแบบเนี้ยคือผมเป็น entertainer right
อืม
ผมก็เลยอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนคลับผม
อืม
คืออย่างน้อยสมมุติคุณทำงานมาคุณเครียดมาคุณผิดหวังมาคุณอะไร อย่างน้อยผมอยากเป็นคนที่ทำให้
เออ
แค่เนี้ยแค่
เออ
ให้มัน brighten up someone's day แค่นั้นเลยพี่
เออ ให้คนเขามีรอยยิ้ม
ใช่แต่จริง ๆ แล้วผมที่ยิ้มผมที่บ้าอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีความสุขไง
อืม
แต่ผมแค่ทำเพราะว่ามันเป็น
อืม
job
เออ
you know
yeah
that's what I meant
เออ
yeah
อ่ะพูดถึงดราม่าหน่อยในชีวิตมันมันเนี่ยช่วงจะบอกว่า สาม เดือนที่ผ่านมาบ้าน you เจอหนักที่สุดมาก เอางี้ดีกว่าพี่เจ พี่ปิ่นเป็นพี่ I ที่เรารู้จักมานานรู้จักครอบครัว you เราเป็นพี่น้องกันแบบ I ก็เหมือนน้าของ you อีกคนหนึ่ง
อือฮึ
และการที่ต้องเห็นครอบครัว you ผ่านเรื่องแบบเนี้ยโดยที่มีสังคมคอยติดตาม คอยดู คอยตัดสินตลอดเวลาช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา มันมีเอฟเฟกต์อะไรกับตัว you บ้าง
เยอะมากเลยพี่ บางทีมันไม่รู้ตัวด้วย
อืม
ว่าเราแบบโอ้จิตเรามันไม่ you're not normal right now แต่เราไม่รู้ตัว
อืม
เพราะคนที่เป็นอยู่มันไม่มีทางรู้ ใช่
และพี่น้องล่ะ
ก็เหมือนกันเลยครับ
อืม พี่ว่ามัน ไม่ว่า you จะอายุเท่าไหร่ มันก็มันต้องคิดอะเนาะ
ใช่
มันต้องคิดอะเนาะ
คืออาจจะไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าด้วย จริง ๆ ส่วนมากก็เรื่องดราม่าด้วยแหละ แต่บางทีมันมันก็เราก็งงอ่ะ เราก็คิดว่า เฮ้ย อะไรวะอะไรอ่ะ บางทีเรางงจริง ๆอ่ะพี่ว่าแบบ what what is this
อืม ได้มีโอกาสคุยกับพ่อแม่ไหมว่า I มีปัญหาตรงนี้ I งง
ตั้งแต่เด็กแล้วครับโอ้พี่ผมโดนตอนเด็กๆว่าหาว่าเป็นเกย์ไปซื้อกินเกย์อะไรก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นจนผมแบบโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะพี่
My your mom is very strong นะ
เชี่ยแม่ผมคือที่สุดในโลกแล้ว
เออ
สำหรับผมนะ
เออ พี่จำได้พี่รู้จักเขาตั้งแต่เขาอายุ ยี่สิบกว่า
Are you trying to make me cry, man?
จะ cry อะไรแล้ว No I just want to tell you about mom.
Love you, mom.
I I รู้จากแม่ตั้งแต่แบบ I ยังเด็กเข้าวงการใหม่ๆ แล้ว she's so loving you know แบบโคตรโคตรโคตร
So pure, like
real อ่ะ you เข้าใจป่ะ แล้วทุกอย่างที่ชีพูดมันไม่ปิ่นเกตมันนี่คำว่า fake มันไม่เคยอยู่ด้วยกันเลย
อืม
อยู่ด้วยป่ะ แล้วชีก็แบบเป็นคนที่แบบเลี้ยงพวก you มาอะไรก็เห็นตั้งแต่วันที่ชีแบบกระล่องกระแล่งแบบชีวิตจะไปยังไง แล้วพอชีมีครอบครัวชีเลี้ยงพวก you มาสามคนแล้วแบบเลี้ยงจนออกมาแล้วแบบพวก you ไม่พังอ่ะ you เข้าใจอะไรพูดป่ะ
ไม่พังเกินนี้
ไม่พังไม่พัง you รู้ไหมว่าแม่ you รักใครที่สุด
I don't know, Dad probably.
you no
<laughs> Not joking.
you you สามคน
Uh, yeah yeah yeah
แล้ว you ได้บอกแล้วเขาบ้างไหมช่วงนี้
yeah yeah
I think that's what she needs to hear
yeah she does need it.
from you three.
Yeah.
I think family is so important because ครอบครัวสำคัญที่สุด I ก็อยากจะบอกว่า I อยากเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้ you ก้าวผ่านทั้งหมดนี้ไปด้วยดี และพี่เชื่อว่า everything happens for a reason,
Yes, sir.
right? And you know it, man.
Yeah yeah
Everything happens for a reason. It might be a bit confusing now แต่เดี๋ยวอีกไม่ช้ามันจะคลายแล้วมันจะเห็นว่า oh, that's why it happened,
yeah
and when then we move on.
yeah
จะแต่งงานเมื่อไหร่ <laughs> เคยคิดปะไม่พี่เห็น ไม่พี่เห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาแต่งงานกันเร็วขึ้นไง
ใช่ครับเอ่อผมอะคิดเพราะเมื่อวานผมเพิ่งไปบ้านของพี่ทีมงานมา
ใช่ป่ะ
แล้วผมเห็นลูกแล้วผมไปเล่นด้วย
เออ
I got me like ว้าวแต่เร็วไปเร็วไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ผมแบบโอ้ถ้าผมมีลูกผมคง soft มาก ผมจะเปลี่ยนไปเลย
เออ
ผมรู้ตัวเลย
อืม
ไม่รู้ number แต่ก็เมื่อเราพร้อม เมื่องาน stable ชีวิต stable เจอ peace แล้วอะไรแล้ว
ง่ายง่ายจริงจริงอยากมีลูกมากกว่าแต่งงานใช่ป่ะตอนเนี้ย
Oh yeah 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 Oh, you asked me about marry, right?
ใช่ไหมความรู้สึก ความรู้สึกคืออยากมี
Not
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็คืออยากมีลูกอะว่าง่ายเอออยากมีอีกคนหนึ่งที่เราจะดูแล
yeah ใช่ครับใช่ เหมือนอยากมีครอบครัวมากกว่าไม่ได้อยากมีลูกใช่
เอออยากมีครอบครัว เออเออก็ขอให้ได้มีโอกาสเจอ
ครับ
ในชีวิตนี้ ไม่ต้องไม่ต้องวันนี้ก็ได้สามสิบสี่สิบ
ขอบคุณมากครับ
whatever แต่ I คิดว่าเจ้านายน่าจะไปก่อน
ครับผม Yeah.
He's quite
<laughs> He's already talking about marriage with this one, bro. <laughs>
จริงเหรอ
เผาพี่อีกแล้วจะได้ยิงแน่
เออเจ้านายนี่น่าจะ
แบบนี้เลยพี่
เจ้านายค่อนข้างเร็วเออยังไง
ใช่เพราะเขาใช่เพราะเขาเจอเรื่องอะไรมาตั้งแต่เด็กไงมันเลยทำให้โตเร็วด้วยอะไรด้วย
เออเออ เออเขาโตเร็วมาก
ใช่ครับ
บางทีพี่รู้สึกเขาแก่กว่าอายุเขาเลยอะเอาจริงๆ
<laughs> ใช่
บางทีพี่รู้สึกว่าเขาแก่กว่าพ่อ
สามสิบ yeah
ใช่ไหม
this guy, man, this guy, <laughs> this guy
ใช่ไหม เขาอายุเท่าไหร่ปีนี้เขาอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบสามยี่สิบสองแล้วครับจำไม่ได้แล้ว
เออพี่รู้สึกเขาแก่กว่าเขา จริงจังมากกับชีวิตแล้วก็แบบมีปรัชญงปรัชญาแล้วก็มี
ใช่ใช่
I don't know พี่ว่าพี่ว่าแต่ละคน
คือเขาเป็นเหมือน leader อะเอาจริงๆ
เออ
ผมพูดตรงๆเลย ผมมองว่าเขาเป็น leader
ครั้งที่แล้วที่ประกาศว่ามีความรัก
ครับ
หลังจากนั้นก็หายไปเลย แบบ
<sighs>
ไม่มีอีกเลย
ไม่มีเลยครับ เข็ดเลยครับ
ทำไม เอาพูดเรื่องปัจจุบันทำไมถึงเข็ด
เหมือนผมมันทำให้ผมโตขึ้นมาก แล้วก็ทำให้ผม
อืม
แต่ผมก็ยังเด็กนะครับ แต่มันทำให้ผมแบบเข้าใจอะไรมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจว่าว้าว มันมีแบบนี้ด้วย มันมีอะไรแบบนี้ครับเหมือนเข้าใจโลกกว้างขึ้นอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม แล้วมันมีคนเข้ามาในชีวิตมะ
ตอนนี้เหรอครับ
อืม
เอ่อมีนะครับ มีเยอะมากเลย especially หลังจากที่ปล่อยเพลงก็จะมีอะไรมา
ดี เอ็ม มาหา
ใช่ครับแต่
แล้วคุณคุณคุณตอบยังไง หรือว่าก็คือทักทายเป็นเพื่อนกันไปก่อนหรือยังไง
ผมพยายามไม่ค่อย เดี๋ยวนี้ผมพยายามชาร์จโทรศัพท์นอกห้องเลยครับ
พี่เห็นในมิวสิกวิดีโอดูน่ารักมากเลยเล่นกับน้องอ่า
ขอบคุณมากครับพี่ Dream
Dream
ครับพี่ Dream
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือก Dream
จริง ๆ แล้วอ่ะผมตอนที่ผมทำเพลงเนี่ยครับผมไม่ได้คิดเลยว่าจะมีนางเอกจะอะไร แต่ผมทำเพลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ฟังมาเรื่อยๆฟังมาเรื่อยๆหน้าพี่ดีมก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใช่ครับผมผมเลยส่งหาพี่ดีม
หรอ
ดี เอ็ม ไปเลย
แล้วแล้วพี่ดรีมก็ตอบตกลง
พี่ดีมก็เช็คคิวก่อนแล้วก็ตกลงใช่ใช่ใช่ต้องเช็คคิวก่อนพี่ดีมคิวงานเยอะครับ
อ่า เออ ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในการถ่ายทำเพราะวิดีโอน่ารักมากเลย
ครับขอบคุณมากครับเอ่อบรรยากาศดีมากเลยครับ เพราะว่าเหมือนผมเลือกโปรดิวเซอร์เลือกอะไรทุกอย่าง ครั้งนี้คือผมลงมือทำเองไง
เหรอ
ผมเลยเลือกเพื่อนๆผมมาหมดเลยที่ทำอะครับใช่
อืมพูดถึงการทำงานในตัวนี้อัลบั้มเอ้ยซิงเกิลชื่อว่า
เอ่อถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมจุดจุดจุด
ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะไป
อ่ะ ทราบว่าตรงนี้เนี่ยอยู่วางโครงอยู่คิดคอนเซปต์ใช่ไหม
เอ่อ ผมทำใช่ครับ ผมทำตั้งแต่เนื้อร้องทำนอง beat เสื้อผ้า งบ
อืม
production ผู้จัดทีม พี อาร์ Art Direction อะไรหมดเลยทุกอย่างหมดเลยใช่ใช่ทุกอย่างอยู่เลยผมเลยเข้าใจว่า
ทุกอย่างอยู่ในเจ้าขุนคนเดียว
โอ้ shit ไม่อยากทำงานแล้ว
แต่ในแต่ในค่ายมันก็มีคนช่วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีครับ เป็นค่ายกันเองที่เราทำกันเล็กๆครับเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรพ่อเจ
อ๋อเหรอ
แม่ปิ่น
เออ
แล้วก็จ้างฟรีแลนซ์มา
เออไม่แต่ยุคนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วล่ะ ถ้าอยู่ทำเองได้อยู่ทำ
ครับ ประหยัดงบด้วยครับ
เออเนาะในยุคแบบนี้พี่ว่าพี่ว่าการที่จะมี
ครับผม
resources เยอะมันอาจจะไม่คุ้ม อันนี้พอเพลงเสร็จได้ให้พ่อฟังให้พ่อแม่ฟังไหม
ครับครับครับเปิดให้ฟัง
แล้วเขา feedback ไหม
ก็ดีภูมิใจครับว่า โอ้ มึงทำเองแล้วเหรอ แบบอะไรแบบเนี้ยใช่
อ๋อ
ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่ไปทำไม่ได้อะไรเลย บริหารเองหมดเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วงบประมาณในการทำ เอ็ม วี ในงานทำนู่นนี่นั่นอยู่ไปเอามาจากไหนอะ
เอ่มก็งานโฆษณาด้วยงานอะไรด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ไม่ขอเงินพ่อแม่
จริง ๆ ก็ได้เงินเดือนอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่อะไร
อ่า
แต่ก็เหมือนถ้าผมช่วยพ่อแม่ได้ประหยัดผมก็ช่วยอะครับ
เออ
คือสมมติผมไปถ่ายโฆษณามา แล้วก็ได้เงินเข้าตัวเองไม่ต้องหักเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ผมก็จะเอามาเอ่อมา reinvest ในเพลงของผมอะไรแบบเนี้ยครับว่าแบบไปจ้างโปรดิวเซอร์คนนี้อะไรคนนี้คนนี้อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ตอนนี้ศิลปินในค่าย เจ เอ็ม อี ดี Channel มีมีใครบ้าง
ตอนนี้อะครับ คุณกับนายเจ้านายกับเจ้าขุน
เจ้านาย เจ้าสมุทรมีโอกาสไหม
เจ้าสมุทร we'll see
เพราะพี่ไม่รู้ตัวนั้นจะไปทางไหนเนี่ย
ผมว่าเก่งสุด เก่งกว่าคุณกับนายร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพูดตรงนี้เลยพี่
เหรอ เหรอ
ว่าเก่งกว่าคุณกับเจ้านายร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
อะไรในตัวเขาที่คุณเห็น
ผมเห็นขุน ผมเห็นตัวเองด้วย และผมก็เห็นเจ้านายด้วย
ว้าว
คือมันผสมกัน
ว้าว
พี่ get ไหมคือมันได้ความไอ้นี่ขุน
เก็ต
และได้ความไอ้นี่เจ้านาย
และของเขาเป็นแนวไหน ที่เขาชอบ
โอ้ว้าว ก็เป็นแนวเขาเลยอะพี่ มันไม่ค่อยมี เป็นเหมือนแม่ พี่ก็รู้ว่าแม่คุณเป็นยังไง
อ่าใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือนแม่เป๊ะทุกอย่าง เป๊ะขี้งอน
อ่า
เป๊ะทุกอย่าง เป๊ะหมดเลย <laughs> โทษทีแม่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเรามาติดตามกันต่อไปเนาะเล่าให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ฟังหน่อยสิว่าความตั้งใจนี่ขนาดไหนกับซิงเกิลเนี่ย
ฟูก็คือไม่หลับไม่นอนนะครับ
อืม
ทำแบบทั้งวันทั้งคืน เป็นหลายเดือนเลย
เออ และ feedback ที่ได้ so far เป็นไง
ฟู หายเหนื่อยเลยพี่
เออ
คือมันมันตอบแทนมันดีมากเลยอะคือมันเหนื่อยมาก
เออ
blood sweat and tears ทุกอย่าง แต่ตอนเห็นติดแบบคนมากดไลค์ คนมา repost คนมาเต้น
อืม
คนมาอะไรคือมัน
อ่า หายเหนื่อย
ใช่
ก็โอเคกูยูก็จะอยู่เมืองไทยทำอัลบั้มทำเพลงแล้วหวังว่าจะได้มีโอกาสแสดง
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรในชีวิตที่เป็นฝันอันสูงสุดไหม
It, it might มันอาจจะฟังดูตลกแต่ผมอยากเปิดร้านกะเพรา <laughs> นั่นคือฝันที่ผมอยากเป็นพ่อค้า ผมอยากเป็นนักธุรกิจ
And what's stopping you?
Um nothing actually.
Yeah?
<laughs> That's true.
What are you waiting for?
Oh, oh
What are you waiting for? I want to see your I want to see your English single.
yeah yeah
I want to see your ร้านกะเพราถ้าครั้งหน้าที่เจอ I ไม่เห็นสองอย่างนี้ เราตัดขาดกัน เราเราเราไม่ใช่น้ากับหลานแล้ว I ไม่หลาน I ต้องเป็นคนที่ทำทันที
ได้ครับ
ว่าหลาน I แบบใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า and it's you that can make it happen.
But the thing is,
อะไร
uh, I plan all this, right? And then my parents, my mom especially, and เจ้านาย they're always trying to tell me to slow down and stuff because I'm always,
เขา worried ไงไม่ไม่
yeah, because but I do,
you อาจจะรีบ ร้อนใช่ไหม
but I do get it because มันก็จะกลับมานอนแบบไม่หลับอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเครียดเรื่องงานอะไรใช่
ใช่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 แต่แต่ I คิดว่า you วางแผนให้ให้โอเคเรื่อง business นะร้านกะเพรา
ครับ
you ก็ต้องดูก่อน อันนี้อันที่ถือเป็นการสอนเลย ในประเทศมีเจ้าไหนบ้าง เจ้าที่ขายดีที่สุดมีเจ้าไหนบ้าง ดังนั้น you ก็ต้องแบบไป taste ไปชิม แล้ว you ก็ต้องถามตัวเองว่าไอ้กะเพราของฉันเนี่ยมันเป็นกะเพราแบบไหนวะที่ฉันจะทำและกะเพราของฉันเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยกินนะแต่อังกฤษก็จะกิน you เคยคิดจะตั้งชื่อยัง
Nah, not really.
อืม
ยังไม่เคยคิดไปขนาดนั้น แต่แค่เป็นความฝันตอนเด็ก
ขุนกะเพรา
ว้า
เค เค พี
ว
เค เคพี
I I will go เซ็นลิขสิทธิ์เลยตอน
เค เค จดเลย trademark ขุนกะเพรา
<laughs> จดเลยจดเลยโดเมนด้วยอะไรด้วยเว็บไซต์เอาหมดเลย
easy ไม่ต้องคิดเยอะ I think I think บางทีคนเรามันคิดเยอะเกินไปแบบ
ใช่ yeah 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 <laughs> yeah yeah
ยังไงมันต้องไปเรื่อยๆ God gave this to you.
Just do it.
God gave you this name. God gave you this wish. God gave you everything. It's just up to you ว่า you จะลงมือทำหรือเปล่า และคนที่ไม่ลงมือทำก็เสียดายโอกาส So I'm really glad to see that you have dream ที่มันไม่ต้องเยอะแยะมากมายแต่มันเป็น
อือฮึ Yes, sir.
dream ที่แบบ I like it. And imagine this ขุนกะเพรา goes global.
Yeah. But like yesterday, what I was thinking as well, this is like this is really weird. My goals, my goals and pat everything perspective just changed.
คือ
Like instead of ha- being like, oh, I want to become like worldwide famous, I want to become a singer, I want to become this.
อืม อืม
I was like, why can't I just want to be happy?
อืม
You know what I mean?
Yeah.
Like yesterday, I was like, why why can't my dream just to find something and find peace and just be happy
อืม
for the rest of my life?
Yeah. พี่คิดว่า <clears throat> เมื่อใดก็ตามที่ mind เราเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า when your mind does not want anything, your mind will get everything. เมื่อใดก็ตามที่เราไม่ต้องการอะไรแล้ว วันนั้นเราจะมีทุกอย่างในชีวิต และทุกอย่างเท่ากับ happiness ไม่เราเกิดมาในโลกที่อยาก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 แต่
Yeah.
you ยังทำเพลง you enjoy you ทำกะเพรา you ต้อง enjoy you ต้องคิดว่าสิ่งที่ you ทำมันทำให้คนมีความสุข มันทำให้มันทำให้คนอร่อย ทุกโปรเจกต์ที่ you ทำ would make people lives better และ you ก็จะ happy ในใจ พี่ดีใจมากนะที่ฟัง เพราะพี่รู้สึกว่าคนในวัย ยี่สิบ มันไม่ได้คิดแบบนี้ก็คือ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะแค่มีความสุขทุกวัน
คือแค่ผมก่อนที่ผมจะปล่อยเพลงเนี้ยครับ ผมคิดแล้วว่า โอเค ถ้าผมปล่อยเพลงเนี้ยแล้วแบบมันไม่ได้เกิดขึ้นอะไรแบบนี้ TikTok ว้าวว้าวว้าวต้องขอบคุณทุกคน แต่แบบคือผมพูดกับพี่ๆแล้วว่าเอ้ย I might just stop วงการบันเทิงออกเลยอะแบบไม่ลบทุกอย่างแบบ just normal เลยอะเพราะผมมันมันเหนื่อยมากเลยนะพี่
ถ้า you จะทำอย่างนั้น you ต้องตอบให้ได้ก่อนว่า you จะไปทำอะไร
ใช่ใช่ใช่
เพราะถ้า you ตอบไม่ได้ you ออกไปเดี๋ยว you จะยิ่ง
lost ใช่
lost เพราะ you มีตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ แต่แค่ตอนนั้นผมคิดก่อนที่จะทำเพลงนี้ แต่ตอนนี้ผมก็
อืม
passion ก็เริ่มกลับมาอะไรดีขึ้น
เนาะ ก็ Woody และทีมงาน Woody World ก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะแล้วหลังจากนี้ไปมีโอกาสอนาคตเดี๋ยวเราก็จะได้มีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง No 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 I don't I don't พี่เห็นแต่ความสุขในชีวิตอยู่
I'm good.
และพี่เห็นว่าทุกความทุกข์อยู่เห็นมันว่ามันเป็นเรื่องที่ก็ต้องเจอ
Just normal ทุกคนมีความทุกข์ใช่ครับผม
ทุกคนต้องเจอ ทุกคนต้องมีความสุข แล้วก็เห็นมันแล้วก็ go on love you bro
Thank you so much. Love you too พี่ Woody.
ขอบคุณที่มาออก Woody FM นะครับ so เป็นยังไงบ้าง ได้คุยกันครึ่งชั่วโมง
Pretty good. Didn't cry.
ทำไมคนต้องชอบคิดว่ามารายการไหนแล้วต้องร้องไห้
พี่ผมเดินเข้ามาแต่กี้ผมเห็นไอ้นี่เลยของพี่เก๋ไก่อะโอ้โหร้องไห้ผมเลย โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ ตกใจหมดเลยตอนเดินเข้าออฟฟิศพี่อะ
ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะตั้งกล่องทิชชู่ไว้ข้างๆ
I see it.
มีด้วยเหรอ
พี่ทีมงานบอกแล้วน้องคุณคะ I was like, nah, I don't need it.
พ่อแม่กลัวนายไหม
<laughs> ไม่รู้
อยากจะเรียกอยู่ว่าพี่เจจังเลยเพราะว่า เหมือนชิบนับวันจะเริ่มเหมือนทุกอย่างเหมือนเหมือนหมดทุกอย่าง
<laughs> No.
วอร์ดไม่มีปัญหาการนอนอีกแล้ว เพราะก่อนนอนฉีด Sleep D สเปรย์หอมก่อนนอน ที่มีส่วนผสมของ Essential Oil นำเข้าเกรดพรีเมียม ปลอดภัยไม่ต้องพึ่งยาให้คุณสัมผัสการพักผ่อนที่เต็มอิ่ม ยกระดับการนอนเหมือนได้นอนในโรงแรม ห้า ดาว หมดห่วงเรื่องการนอน มอบช่วงเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วย Sleep D สนใจสั่งซื้อได้แล้วที่ Line at Wonder Thailand